สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามากราบไหว้บูชาองค์พระประธาน และกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยนะคะ
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
เริ่มต้นนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาตินี้ก็ดี ชาติก่อนก็ดี ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทุกท่านได้โปรดอดโทษ ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ